รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อนกันคนพันธุ์ดี รายการที่จะพาทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระค่ะ เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ เอ้า ทำไมนิ่งเลยอะคะ ดูงงงๆอะ เป็นไรอะคะ อ๋อ ก็ผมมานี่แล้วทีมงานไม่บอกอะไรผมเลยครับ อ๋อ พี่อะเป็นคนบอกทีมงานเองว่าอุบไว้ไม่ให้บอกม่อนนะคะ เพราะว่าอยากจะเซอร์ไพรส์ไง อ๋อ เพราะว่าวันนี้นะคะ พี่จะพาม่อนเนี่ย มาเรียนรู้เรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ นั่นก็คือภาษามือสากลค่ะ อ๋อ ภาษามือสากลเหรอครับ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมประกวด มิสเตอร์ Deaf Thailand เนี่ยผมก็ได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนภาษามือสากลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยชักจะมีการลืมๆบ้างแล้วครับ ถ้าได้เรียนรู้ฝึกฝนอีกทีนึงอยากรื้อฟื้นเหมือนกันครับ เวลาไปเจอคนข้างนอกเนี่ยก็สามารถสื่อสารได้ แหมพี่แหม่มนี่รู้ใจผมจริงๆเลย เอาแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตัวพี่เองนะคะ ก็อยากที่จะเรียนรู้เหมือนกันเผื่อในอนาคตข้างหน้าเนี่ยพี่ก็จะได้ทำงานเป็นล่าม ภาษามือสากลเหมือนกัน แล้ววันนี้เนี่ยพี่ก็นัดกับครูผู้สอนไว้แล้วด้วยที่สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพร้อมไหมเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยดีกว่า ไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปิ้ล รอนานไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวยืนตรงนี้ดีกว่าเนาะ ค่ะ สบายดีค่ะ วันนี้สบายดี วันนี้เนี่ยแหม่มพาม่อนมาเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนภาษามือสากลด้วยล่ะค่ะ อืม ตื่นเต้นมากเลย แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้พี่เปิ้ลแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลนะคะ นพวรรณชัยนรงค์ ตอนนี้เป็นครูช่วยราชการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดนนทบุรี เป็นกรรมการอยู่ที่สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย เป็นล่ามภาษามือคนหูหนวก และเป็นพิธีกรภาษามือสากลค่ะ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากที่พี่เปิ้ลเนี่ยได้แนะนำตัวกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอะอยากจะให้พี่เปิ้ลเล่าให้ฟังหน่อยว่า ภาษามือสากลเนี่ยหมายความว่าไงและมีความสำคัญยังไงครับ พี่เปิ้ลบอกว่ามันมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าภาษามือสากลที่ใช้สื่อสารกับคนหูหนวกทั่วโลก ซึ่งถ้าเราไม่รู้ภาษามือสากลก็จะทำให้การสื่อสารค่อนข้างลำบาก ภาษามือสากลจะทำให้คนหูหนวกแต่ละประเทศเข้าใจถึงข้อมูลข่าวสาร ซึ่งถือว่าภาษามือสากลมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ พี่เปิ้ลคะอยากจะทราบว่าระหว่าง ภาษามือสากล และภาษาอังกฤษ ที่เป็นภาษาของคนหูดีเนี่ยก็มีความสากลเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยมันมีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงไหมคะ พี่เปิ้ลบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนกันค่ะ มีความสากลเหมือนกัน ต่างกันตรงที่มันเป็นภาษามือสำหรับคนหูหนวกค่ะ มอนถามว่าแล้วพี่เปิ้ลเป็นล่ามภาษามือสากลได้ยังไงครับ พี่เปิ้ลบอกว่าพี่เปิ้ลไปเรียนที่ประเทศฟินแลนด์ได้เป็นอาสาสมัคร ดับเบิลยู เอฟ ดี แล้วก็ได้เรียนรู้ภาษามือสากล ฝึกฝนที่นั่น สาม เดือนนะคะ และหลังจากนั้นก็ได้ไปประเทศนอร์เวย์ ได้เรียนรู้ฝึกภาษามือสากลที่นั่นเช่นเดียวกัน ทั้งการใช้สีหน้าท่าทาง การใช้ภาษามือสากลเนี่ยเราจะต้องรู้ว่ามันแปลเป็นภาพเพื่อให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็อบรมที่นอร์เวย์สามเดือนค่ะ อืมอย่างนี้นี่เองค่ะอ๋อมันมีคำถามหนึ่งค่ะที่อยากจะรู้ว่าเอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าคนหูดีทำงานเป็นล่ามภาษามือโดยการที่ฟังเสียงเสร็จปุ๊บแล้วก็แปลเป็นภาษามือแต่พี่เปิ้ลเนี่ยเป็นล่ามคนหูหนวกซึ่งใช้ภาษามือเราต้องแปลเป็นภาษามือสากลแบบนี้นี่มีวิธีการทำงานไงอะคะ พี่เปิ้ลบอกว่าเข้าใจแล้วค่ะ รูปแบบมันก็เหมือนกันนะคะ ต่างกันนิดหน่อยที่ถ้าคนที่มีการได้ยินเขาก็จะฟังเสียงแล้วแปลเป็นภาษามือใช่ไหมคะ แต่สำหรับคนหูหนวกนะคะ เขาจะมีวิทยากรชาวต่างชาติที่เป็นคนหูหนวกใช้ภาษามือสากล ส่วนพี่เปิ้ลเป็นล่ามก็จะดูมือภาษามือสากล แล้วแปลเป็นภาษามือไทยให้กับคนหูหนวกไทย หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ ผู้เข้าฟังเป็นคนหูหนวกใช่ไหมคะ ก็จะมีคนหูหนวกต่างชาติที่ใช้ภาษามือสากล ล่ามก็จะดูแล้วแปลเป็นภาษามือไทย ก็จะมีล่ามภาษามือไทยแปลเป็นคำพูด หากวิทยากรชาวต่างชาติเป็นคนหูดีและพูดภาษาอังกฤษ ก็จะต้องมีล่ามอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นล่ามหูดี เมื่อฟังแล้วแปลเป็นภาษามือไทย หลังจากนั้นพี่เปิ้ลก็จะดูภาษามือไทยแล้วแปลเป็นภาษามือสากลค่ะ ก็จะเป็นสามทอดแบบนี้เลยค่ะ แล้วล่ามคนหูดีก็จะมีสองคน แต่สำหรับภาษามือเองจะใช้ล่ามสามคนค่ะ โห ถือว่าหลายขั้นตอนเหมือนกัน อืม ก็มีสองมีสองแบบ อืม ถ้าเป็นคนหูหนวกเนี่ยก็คือจะมีสามขั้นตอน แต่ถ้าเป็นคนหูดีเนี่ยอ่ะก็อ่ะก็จะผ่านเป็นแค่ สองคนเท่านั้น โอ้โห เท่าที่ดูมาแล้วเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรขั้นตอนละเอียดมากๆ อยากรู้ว่าเคยมีแปลแล้วสับสนไหมครับ พี่เปิ้ลบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากนะคะ เพราะว่าถ้าเราฝึกฝนทุกวันจนเกิดความชำนาญ ก็จะแปลได้ง่ายขึ้น ในครั้งแรกที่แปลก็จะมีแปลผิดบ้างนะคะ แต่ถ้าเราเรียนรู้บ่อยๆ และฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ เราก็จะแปลได้อย่างคล่องแคล่ว สามารถทำงานได้ การที่เราไปทำอาสาสมัครจะช่วยให้เราแปลได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เหมือนอย่างที่พี่ใช้ภาษามือสากลที่ต่างประเทศ ดับเบิลยู เอฟ ดี การที่เราไปฝึกงานที่นั่นจะช่วยให้เราชำนาญมากขึ้น สามารถแปลได้คล่องแคล่วมากขึ้นค่ะ อืม ฟังแล้วนะคะผมเนี่ยอยากจะ ลองเคาะสนิมเพราะว่าตอนนั้นที่ผมประกวด มิสเตอร์ Deaf Thailand เนี่ยก็ได้ฝึกภาษามือภาษากลมั่งเหมือนกันแต่ว่าก็ลืมนะคะช่วยสอนหน่อยนะครับ โอ้ดีเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ย พี่เปิ้ลมีภารกิจให้สองคนนะคะ ง่ายๆ ไม่ยากเลยโอ้โห ยากแน่นอน <laughs> ยากแน่ๆค่ะ พี่เปิ้ลตอบว่า แหมไม่เป็นไรง่ายๆเดี๋ยวพี่จะสอนให้นะคะก็ ฝึกกัน มีตัวช่วยไหมครับ มีอยู่แล้วหล่อมาก อ่าเดี๋ยวไปรอพบกับเขากันเลยโอเค ค่ะและนี่นะคะก็คือน้องอู๋ค่ะเป็นผู้ช่วยที่จะมาสอน ภาษามือสากลในวันนี้นะคะพี่นะคะชื่อพี่แหม่มค่ะส่วนทางนั้นก็พี่ม่อนนะคะวันนี้ก็จะให้มาช่วยสอนภาษามือสากลกันค่ะก่อนอื่นเลยนะคะอยากให้น้องอู๋แนะนำตัวเองให้คุณผู้ชมรู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อภาษามือนะครับอู๋ครับผมวันนี้ก็ทำงานอยู่ที่สมาคมหูหนวกแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ก็จะมาเป็นผู้ช่วยคุณนพวรรณนะครับในการสอนภาษามือสากลนะครับผม
อืม โอเคค่ะอันนี้เป็นชุดคำถามนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โหหลังจากที่เห็น ชุดคำถามไปแล้วนะคะบอกตรงๆเลยค่ะว่า รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะคือถ้าเป็นภาษามือไทยเนี่ยเราก็พอจะรู้อยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เป็นภาษามือสากลเนี่ยบอกตรงๆเลยนะคะว่าความรู้เป็นศูนย์เลยค่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเออ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวช่วยสอนนะครับผมไม่ยากครับผมยาก
โอเคค่ะได้เลยแล้วตื่นเต้นไหมครับม่อน ม่อนบอกตื่นเต้นนิดเดียวครับพี่แหม่มง่ายมากเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเคยทำมาแล้วแหม เก่งขึ้นมาชนะเดี๋ยวฉันจะรอดู เอาละค่ะ ขอบคุณน้องอู๋มากนะคะ ที่จะมาช่วยสอนในวันนี้ หลังจากที่ดูชุดคำไปแล้วเนี่ย อ่า พี่จะให้เวลา สามสิบ นาทีนะ เราก็ไปดูว่า ภาษามือไทย ภาษามือสากลเนี่ย มันมีหลักการอยู่อย่างหนึ่งก็คือภาษามือไทยเนี่ยจะเป็นภาพ แต่ว่าหลักภาษามือสากลจะมีการขยายความให้เข้าใจเห็นแล้วจำได้ อ่า เข้าใจไหมคะ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่ขอตัวไปก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาเทสทั้งสองคน โอเค พร้อมค่ะ ได้ค่ะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ อ่า ตอนนี้ก็ฝึกซ้อมกันเรียบร้อยแล้ว ตื่นเต้นไหมคะ มอนบอกนิดเดียว อ่า มั่นใจนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ศัพท์ทั้งห้าคำเนี่ย เดี๋ยวจะถาม เดี๋ยวจะเลือกว่า ให้คนนึงเป็นภาษาไทย คนนึงเป็นภาษาสากลนะคะ จะคอยสลับกันอย่างนี้ดีไหมคะ โอเค พร้อมค่ะ ถ้าอย่างนั้นเริ่มคำแรกค่ะ อ๋อ โทรทัศน์จอแบน ของม่อนนะคะ ให้เป็นภาษาไทย อ่า ของมันภาษาสากล โอ้โห เริ่มมาเนี่ยก็ยากเชียว เอ้ย เดี๋ยว อ่า ถูกไหมคะ อ่า เก่งมากเลย แต่จะขอแก้คำผิดให้น้องแหม่มนิดนึงนะคะ โทรทัศน์ อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องกรอบให้ครบ แล้วก็ทำมือเคลื่อนไหว และทำมือเป็นทีวีเข้าใจแล้วค่ะ โอเค ถ้างั้นเราไปพบกับคำที่สองได้เลยค่ะ ก็จะเปลี่ยนบ้างนะคะ เปลี่ยนเป็นให้น้องแหม่มนะคะ ทำภาษามือส่วนน้องม่อนจะเป็นภาษามือสากลนะคะ คำที่สองเลยค่ะ หนังสือเรียน เล่มหนา อ่า ของแหม่มนะคะ ภาษามือผ่านค่ะ ส่วนของม่อนนะคะ เป็นภาษามือสากลผิดอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่า ต้องเปิดหนังสือก่อน เปิดหายไปไหน เราต้องเปิดหนังสือเรียนก่อน เราถึงจะอ่านนะคะ เรามาต่อกันที่คำที่สามนะคะ เริ่มที่ม่อนนะครับใช้เป็นภาษามือไทยและแหม่มเป็นภาษามือสากลโอเคค่ะ คำต่อไปนั่นก็คือโทรศัพท์บ้าน อ่าเริ่มที่ม่อนก่อนเลยโอเค แล้วของแหม่มนะคะโทรศัพท์บ้าน คำนี้โอ้โหแสดงความยินดีด้วยนะคะเพราะว่าเก่งทั้งคู่ถูกทั้งคู่เลยค่ะเย่เย่เย่ ตอนนี้นะคะคำที่สี่ค่ะทุกคน แหม่มทำภาษามือภาษามือไทยนะคะส่วนของม่อนจะเป็นสากลพร้อมไหมคะพร้อมค่ะ สวัสดีตอนเช้า แหม่มก่อนเลยค่ะของแหม่มนะคะสวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้า มีสองแบบนะครับ ค่ะ เก่งมากอีกแล้วนะคะอย่างของม่อนเนี่ยใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะไม่ถูกไม่ผิดเลือกใช้ได้เลยค่ะ อืมถูกต้องเลยค่ะเก่งมากทั้งคู่ค่ะ เอาล่ะเรามาต่อที่คำสุดท้ายคือคำที่ห้านะคะ จะดูภาษามือของแหม่มเป็นภาษามือสากลของม่อนเป็นภาษามือไทยพร้อมค่ะ พบกับคำที่ห้านั่นก็คือ โอ้โห สิทธิของคนพิการและความเท่าเทียม ของแหม่มเป็นแบบสากลนะคะ โอ้โหเก่งมากเลยทั้งสองคนภาษามือสวยงามจริงๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โห เมื่อตะกี้นี้นะคะ เราสองคนได้ทำภารกิจของพี่เปิ้ลนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าสนุกมากแต่ก็ยากมากนะคะ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยเพิ่งได้เรียนรู้ภาษามือสากล แล้วก็เออมันค่อนข้างสับสนนิดนึงเนอะเพราะว่าเป็นคำที่เราอ่ะคุ้นชินกับพอมาเรียนรู้ใหม่เนี่ย มันก็จะรู้สึกงงๆนิดนึงใช่ไหมม่อน อืมม่อนบอกว่าใช่ครับผมอ่ะอยากที่จะเรียนเพิ่มเติมนะครับ ให้ได้ความรู้เยอะกว่านี้อืมเยี่ยมเลย อืมทั้งสองคนเนี่ย ฝึกมา สามสิบ นาทีได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะพี่เนี่ยมีคำถามที่อยากจะรู้ แล้วก็คิดว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะรู้เช่นเดียวกันนะคะว่า นอกเหนือจากภาษามือสากลแล้วนะคะ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยนะคะจะมาเป็นล่ามภาษามือได้ จะต้องมีคุณสมบัติพื้นฐานอะไรบ้างคะอ่าให้น้องอู๋เล่าได้เลยค่ะ
อู๋นะครับผมก็เป็นลูกของครอบครัวที่เป็นพ่อแม่เป็นคนหูหนวกนะครับก็คือภาษามือเนี่ยเราซึมซับจากพ่อแม่นะครับ
อืม
พ่อแม่ก็จะสอนเราพยายามสอนสอนสอนเราให้เราภาษามือทำให้ทำได้นะครับ
อ่านอกจากที่ว่าได้เรียนรู้จากคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วอย่างนี้น้องหมูต้องมีการเรียนเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
อ๋อใช่ครับเอ่อพอซึมซับจากพ่อแม่แล้วเนี่ยเอ่อเราก็มาทำงานที่สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยนะครับทีเนี้ยเอ่อพอมาทำงานตรงเนี้ยเราก็มีโอกาสที่เราสามารถถามถามภาษามือจากเอ่อคนใกล้ตัวเราก็สอบถามเขา ทีเนี้ยมันมีโอกาสที่เราได้ไปอบรมเป็นการจัดอบรมภาษามือครับจากทกเนาะทีเนี้ยเขาก็จะเป็นหลักสูตรจะเป็นเอ่อหลักสูตรเนี่ยสามสิบชั่วโมงเราไปอบรมตรงเนี้ยเพื่อที่จะได้คล้ายๆเหมือนใบรับรองว่าเราได้ได้ได้ผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม ค่ะ ได้ผ่านการอบรมอืม ทีนี้อะค่ะ พี่เองเนี่ยมีคำถามที่อยากจะรู้และเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ก็อยากจะรู้เช่นเดียวกันค่ะว่า การที่คนคนหนึ่งอะค่ะจะมาเป็นล่ามอาชีพได้เนี่ย มีมาตรฐานอะไรที่รับรองบ้างไหมคะ พี่เปิ้ลบอกว่าใช่แล้วล่ะค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะ เราจะต้องมีมาตรฐานวิชาชีพในการรับรอง เหมือนที่น้องอู๋เล่ามา น้องอู๋ต้องผ่านการอบรมใช่ไหมคะ แต่น้องอู๋โชคดีที่ตั้งแต่เล็กจนโต มีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนหูหนวก และได้เรียนรู้จากคนหูหนวก คนที่เกิดในครอบครัวที่พ่อแม่เป็นคนหูหนวก กับคนหูดีที่เป็นล่ามที่เกิดในครอบครัวที่พ่อแม่ไม่ใช่คนหูหนวก การเรียนรู้ภาษามือจะต่างกันเลยค่ะ อย่างน้องอู๋เองเนี่ยได้ภาษามือในครอบครัวแล้ว แล้วภาษามือของคนหูหนวกในชุมชนเนี่ย การเป็นล่ามก็ต้องเรียนรู้ภาษามือเหล่านั้นด้วย และหลังจากนั้นน้องอู๋ก็ได้ผ่านการอบรมอีก สามสิบ ชั่วโมง แต่จะถามว่าเป็นล่ามอาชีพเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ จะต้องผ่านการประเมินก่อน เราจะต้องไปสมัครกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ หลังจากนั้นเราจะต้องสอบภาษามือจากการฟัง และแปลเป็นภาษามือ และดูภาษามือแปลเป็นภาษาพูดไทย และแปลบทสนทนา ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เราจะต้องผ่านการประเมิน สาม อย่างนี้ ถ้าสอบผ่านเราถึงจะได้บัตรล่ามอาชีพ และสามารถทำงานเป็นล่ามอาชีพได้ค่ะ หากใครสอบไม่ผ่านนะคะ ก็จะไม่ได้บัตรวิชาชีพล่าม ก็จะต้องกลับไปฝึกฝนเรียนรู้เพื่อมาสอบใหม่ ส่วนบัตรล่ามนะคะ จะมีอายุ สาม ปี เมื่อหมดอายุเราจะต้องต่อบัตรล่ามด้วยการประเมินทุกๆ สาม ปีค่ะ ต้องไปสอบเท่านั้นนะคะ ถึงจะต่ออายุบัตรได้ ซึ่งอันนี้เป็นการประเมินของล่ามคนหูดีใช่ไหมคะ ในอนาคตนะคะ ล่ามคนหูหนวกก็ต้องผ่านการประเมินในการเป็นล่ามเหมือนกัน ถึงจะได้บัตรวิชาชีพล่ามค่ะ ซึ่งล่ามคนหูหนวกไม่ได้จะมาเป็นล่ามคนเดียวนะคะ ก็จะมีล่ามคนหูดีเป็นล่ามคู่กัน ก็จะมีล่ามศาล ล่ามด้านกฎหมาย มีการแปลคู่กับล่ามคนหูดี คิดว่าในอนาคต ก็จะมีรองรับสำหรับล่ามคนหูหนวกด้วยเช่นกันค่ะ อ๋อ นี่แบบบอกตรงๆเลยค่ะว่าเป็นความรู้ใหม่เลยค่ะ <laughs> ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเอ่อก็จะมีแบบเพื่อนๆเองก็ถามว่าโหอย่างนี้ก็เป็นล่ามมืออาชีพแล้วดิเราก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วการทำงานที่เป็นล่ามมืออาชีพเนี่ยการสื่อสารเนี่ยมันก็เหมือนกับการเป็นพิธีกรหรือนักข่าว ซึ่งจะต้องมีบัตรอ่ามีบัตรเฉพาะเลยว่าสามารถทำงานนี้ได้นะ หรือการเป็นล่ามอาชีพนี่ถือว่าสำคัญมากๆจะต้องมีบัตร ใช่แล้วครับผมอยากจะเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ถือว่าสำคัญมากๆเลยคือต้องมีใจรักในการบริการอาชีพล่ามภาษามือ และต้องเคารพ วัฒนธรรมของคนหูหนวกด้วยครับอืมอันนี้ตัวพี่เองก็เห็นด้วยเลยนะคะแล้วก็เข้าใจมากๆเลยค่ะเพราะว่า เอ่อบริการล่ามภาษามือเนี่ยถือว่า เป็นสิ่งที่ช่วยในการสื่อสารเพื่อที่จะเข้าถึงเรื่องของความรู้ความบันเทิงรวมไปถึงสิทธิต่างๆของคนหูหนวกได้เป็นอย่างดีนะคะและที่สำคัญต้องมีการฝึกฝนและเข้าใจอย่างที่ทุกๆท่านกล่าวมาค่ะโอ้โหวันนี้เนี่ยถือว่าสนุกมากๆนะคะแล้วก็ได้ความรู้เต็มที่เลยทั้งเรื่องของภาษามืออาชีพนะคะหรือว่าภาษามือสากลนะคะว่าเป็นมายังไงทำยังไงได้บ้างเอาละค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะทั้งพี่เปิ้ลนพวรรณนะคะแล้วก็น้องอู๋นะคะที่มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะทำให้เราได้รู้หลายๆเรื่องมากเลยค่ะทั้งสนุกแล้วก็มีสาระจริงๆค่ะขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ และเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีภาษามือมาสอนให้กับคุณผู้ชมครับ ชาวต่างชาติ อีกครั้งนะครับ ชาวต่างชาติ คุณผู้ชมอย่าลืมฝึกกันนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไปฝึกต่อเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ หากคุณผู้ชมอยากจะรู้เรื่องราวอะไรก็สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ Facebook Fanpage เพื่อนกันคนพันธุ์ดี สามารถส่งคอมเมนต์มาเยอะๆ เราจะตอบกับทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ และถ้าเกิดว่าอยากจะดูย้อนหลังนะคะ ก็ชมได้ที่ช่อง YouTube Channel เพื่อนกันคนพันธุ์ดีเช่นเดียวกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เราทั้งสี่คนต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ